เออจอด
ต่อเนื่องได้ไม่เป็นไร จะใช้เวลาระยะหนึ่ง
เนี่ยจอดนะ ไม่ไปนะไม่ไปต่อแล้วจอดเข้าบ้านหนูเลยนะเนี่ย
อืม
เหยียบกระถางพี่เพราะ
นี่เห็นไหม
ปีนเข้าไปแล้ว
ออกมาตอนเช้า
มันจะพอดีเลยเห็นไหม
เพราะออกมาตอนเช้ากระถางปกติมากไม่มีกระถางล้มเลย
อ๋อ ไม่เข้าไปแต่
ไม่เข้าค่ะยกข้ามค่ะ น่ะเห็นไหม
ยกข้ามแล้ว
ยกข้ามเลยค่ะ
ติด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  นั่นเห็นไหมขาเหลี่ยม
ที่ว่าเป็นรอยอะนะ
ยกข้ามค่ะพี่
มือจับ รัวมันใส่ถุงมือบ่แค่นั้นแหละแต่คนบ่น่าใส่ถุงมือหรอกมันผิดปกติ
ไม่ มันจับแต่ตำรวจไม่ได้ดูให้เมื่อวานนี้ใครรูปอยู่ไก่หมด
มันจะขึ้นมีของ
คล้ายๆรถมันเสียหลักเนาะ
มัน
มันบังคับยากมั้งพี่สองคัน
บังคับบ่ได้มันต้องจับ
มันบังคับไม่ได้
ตรงกลางนี่
เนี่ยมันก็ไป
แต่มันจะเป๋ไปนี่ขึ้นมานี่นะ มันจะมาจอดนี่ คล้ายๆมันจะไปเสี่ยงไว้ทางนี้แล้วอีกคันนึงมาไว้นี่ สันนิษฐานนะครับ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะเห็น
โอ้ถ้าคนมาตอนนี้เออ
ถ้ามีรถผ่านมาช่วงนี้มันก็ยังโอเคกับพี่มันก็ไม่มีผ่านมาอะไรเงี้ย
น่าสงสัยอะ
โอ้ยปัญหานี้
เอาไปซ่อนไว้ก่อนเหรอ
มันมีมุมเมื่อฝั่งขวานี่ ถ้าข้างซ้ายเป็นสวนหย่อม
อ๋อ
มันไม่ใช่นิสัยคนออกกำลังกาย ใช่ค่ะ ใช่เพราะว่า จักรยานน่ะเข้าบ้านนะ
อืม
เขาปีนตรงนี้แล้วเขาก็ยกข้ามรั้วตรงนี้ออกมา แต่กล้องมัน ใช่มันทะลุได้หมดค่ะ เหมือนตั้งใจคือมาก็คือมาจอดเลี้ยวเข้ามาจอดซอยนี้เลยไง
เลี้ยวมาจอดเลย ตอนกลางคืนมันก็ไม่ค่อยมีบ้านคน
รู้ว่าหนูเข้ามาแทน ตั้งแต่เด็กทันก็พ่อ แน่ใจเพราะว่าเขา ใส่แล้วก็ PCX ใช่ไหมแล้วก็บิ๊กไบค์วันนั้นน่ะบิ๊กไบค์ถ้ามันเข้ามาในบ้านแต่มันได้เยอะยานหัว
เหรอ
คือสิได้ยากคือยากนะ โอ้ย เลยนี่กล้องเรามึงนะว่ารู้จักกับผมอยู่นะ
อืม
นี่แบบนี้คือตะกี้ว่ามีแถวบ้านเราอยู่
อืม
อิหยังปะ
โอ้ยเขามา
เสียงได้ยินหนึ่งสองสามนะโอเคเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะวันนั้นน่ะ รถแห่มีงานนะคะรถแห่มีงานแล้วออกงานประมาณทุ่มหนึ่งค่ะออกงานทุ่มหนึ่งกลับเข้ามาตี 1ก็เข้ามานอนปกติจักรยานก็ยังจอดอยู่ค่ะก็คือจอดอยู่ในบ้าน3คันเรียงกันก็มีจักรยานแล้วก็มีมอไซค์ PCX แล้วก็มีบิ๊กไบค์อีกคันหนึ่งจอดเรียงกันอยู่ ก็ลูกน้องกลับบ้านกันหมดแล้วก็ขึ้นไปนอนค่ะแล้วก็ขึ้นไปนอนประมาณช่วง
หันหน้ามา โอเค
ตี 2นะคะเรามาถึงก็ขึ้นไปนอนปกตินอนบนบ้านน่ะค่ะค่ะแล้วทีนี้ตอนเช้าตื่นมานึ่งข้าวมาอะไร ก็คืออ้าวจักรยานไม่เจอก็คือขึ้นไปบอกแฟนว่าจักรยานหาย
อืม
จักรยานหายแฟนก็บอกไปแจ้งป้อมยามเราก็เลยเดินไปแจ้งป้อมยามอะค่ะว่า จักรยานหาย แล้วมียามที่เข้ากะตอนเช้าอะแจ้งแล้วว่า มีจักรยานคันหนึ่งจอดอยู่สวนหย่อมใช่ของพี่ไหม
อา
ไปดูก็เลยเดินไปดูเสร็จมันไม่ใช่ของเราอะค่ะก็บอกยามว่าไม่ใช่ก็เลยมาขอดูกล้องกับยามค่ะ มันก็มีช่วงดูนาฬิกาจากยามก็ประมาณตี 3 ตี 3:28อะค่ะก็มีคนเข้ามา
เขามาทำในลักษณะไหนคะ
เข้ามานี่ก็คือตั้งใจเข้ามาเลยนะคะตั้งใจเข้ามาแล้วมาจอดอยู่หน้าปากซอยของเราเลี้ยวเข้ามาก็ดูในบ้านแหละเขาน่าจะดูในบริเวณบ้านแล้วไม่มี แล้วเสร็จเขาก็ดูทางว่ามีรถผ่านรถอะไรไหมอย่างเงี้ย แล้วเขาปีนจากตรงเสารั้วน่ะค่ะตรงรั้วเนี่ยเข้ามาแล้วก็ยกจักรยานข้าม
ค่ะ
ยกจักรยานข้ามรั้วออกมาเลย
อืม
ค่ะแล้วก็เอาไปก็ไปทางเนี้ยค่ะ
คือจังหวะนั้นเราหลับสนิทกันหมด
หลับค่ะหลับตี 3หลับเหนื่อยจากการทำงานค่ะพี่หลับ
อืม ทีนี้เราได้โพสต์ในเน็ตเนาะ
ก็ค่ะตอนเช้ามาก็
อยากจะบอกใครไหม
ดูคลิปดูอะไรก็โพสต์ในเน็ตโพสต์ในเน็ตแล้วก็โพสต์ในเพจขอนแก่นอะไรเงี้ยให้เผื่อมีคนเห็น
อา
ให้เขาช่วยหาช่วยเป็นหูเป็นตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ดูแล้วก็ไปหาไล่ดู กล้องวงจรปิดอะไรของชาวบ้านแถวเนี้ยก็ไปไล่ดูค่ะ
เราได้แจ้งความไหมคะ
แจ้งแล้วค่ะแจ้ง
ตำรวจว่ายังไงตำรวจได้ลงมาพื้นที่มาดู
ตำรวจก็ลงบันทึกประจำวันไว้แล้วก็ออกมาตรวจที่เกิดเหตุอะค่ะพี่แล้วก็เขาก็บอกเดี๋ยวเขาจะนัด สอบปากคำอีกทีหนึ่งค่ะ
อืมทีนี้สมมุติว่ามีคนแจ้งเบาะแสเห็นว่ามีรางวัลด้วย
ค่ะใช่ค่ะมีรางวัลให้คนที่แจ้งเบาะแส3,000ค่ะถ้าจับได้ค่ะ เพราะว่าจักรยานก็มีราคานิดหนึ่ง <chuckles> ค่ะ
โอเค เห็นไหม